สำนักการ ระบายน้ำ ตั้งอยู่ ริมถนน นี่ครับ เป็นถนนซันเบอร์นาร์ดิโน ติดอยู่กับชุมชนครับ การจัดเขต ตั้งสถานี ควบคุมการระบายน้ำ ก็กลายเป็นปาร์คให้แก่ชุมชนไปด้วย สวัสดีเพื่อนๆ ผู้รักประชาธิปไตยและห่วงใยบ้านเมืองครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาชม การ แก้ปัญหาที่ ในประเทศไทยแก้ได้ยากเหลือเกิน กรุงเทพ เรียกว่าเป็นชุมชนเมืองแออัดก็ได้ครับ มีความหนาแน่นของประชากรมาก และปัญหาใหญ่ที่สุดคือปัญหาเรื่องการระบายน้ำ วันนี้ ผมขี่รถจักรยาน ออกมา ออกกำลังกายครับตอนยามเย็น ได้ผ่านมาพบ สถานที่หนึ่งไม่ไกลจากบ้านที่ผมพักอยู่ วันนี้มากับรถจักรยานคู่ชีพนะครับ ได้มาพบสถานี ถ้าบ้านเราก็เรียกว่า สถานี อะไรเดียสถานี ระบายน้ำ หรือศูนย์ การควบคุมการระบายน้ำ เราคงได้ เห็นได้ยินมาตลอดนะครับ เรื่องแก้มลิง เรื่องฟลัดเวย์ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงมีพระราชดำรัสมาหลายครั้ง แต่ปัญหาการทำฟลัดเวย์ หรือทำแก้มลิงในประเทศไทย ผมว่า เราก็ไม่ค่อยได้เห็น กันมากมายนัก ไม่อย่างนั้น ทำไมน้ำมันยังท่วมกรุงเทพได้เกือบทุกปี ที่อเมริกา ไม่มี กษัตริย์ไม่มีแนวพระราชดำริ แต่เป็นเทคโนโลยี ที่ รู้กันทั่วไปว่าการจัดทำแหล่งระบายน้ำ โดยเฉพาะน้ำหลาก ที่แคลิฟอร์เนีย ลอสแองเจลิส ในมหานครลอสแองเจลิส ซึ่งเป็น เคาน์ตี้หนึ่ง แต่ที่ผมยืนอยู่นี้เป็นเคาน์ตี้ซานเบอร์นาร์ดิโน ถ้าใครได้มีโอกาสมาที่สหรัฐอเมริกามาที่แคลิฟอร์เนียโดยเฉพาะที่ลอสแองเจลิส ท่านจะเห็นนะครับว่า ท่านขับรถผ่านไปในหลายที่ทั้งในเขตชุมชนเมือง หรือเขตชานเมือง จะเห็นคลองระบายน้ำที่เราเรียกกันว่า floodway มากมายหลายแห่ง วันนี้พอดีผมมาเห็น ผมก็เลย เก็บรายละเอียดเรื่องนี้มาคุยกับท่าน เพื่อให้เห็นการจัดการ เกี่ยวกับ การจัดการระบายน้ำ และก็อื่นๆที่เป็นผลพลอยได้ แล้วสภาพการที่นี่ก็แปลกครับ ถ้ามีหน่วยงานของรัฐ ที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง การรักษาสิ่งแวดล้อม หรืออะไรที่เกี่ยวกับการ รักษาน้ำรักษาดินเนี่ย สำนักงานเขาจะมีสวนสาธารณะหรือสวนป่า ไว้บริการประชาชนด้วย ตามมาดูนะครับ สำนักการระบายน้ำแห่งนี้ชื่อเป็นทางการ คือ Waterwise Community Center ถ้าจะแปลตรงตามตัวก็คือ การจัดน้ำ อย่างชาญฉลาด ศูนย์ ชุมชนการจัดการน้ำอย่างชาญฉลาด สำนักงานเขา ตั้งอยู่ริมถนน ซานเบอร์นาร์ดิโนนะครับ ในตัวสำนักงาน เขาอาจจะปิดนี่ผมมาตอนเย็นพอดี เขาจะมีการจัดการ บอกเรื่องราว ให้การศึกษากับประชาชน ในการที่จะเรียนรู้ และให้มีส่วนร่วมในการ ร่วมกันจัดการน้ำ และก็แหล่งระบายน้ำที่สำคัญ ท่านจะเห็นนะครับ บริเวณโดยรอบนี้ เป็นลานกว้าง ที่เขามีการจัดทำสวนป่าไว้ ปัญหาน้ำหลาก ผ่านชุมชนเมือง เป็นปัญหาในเมืองทั่วโลกครับไม่ว่าประเทศไหน ดังนั้น ถ้าเราจะเห็นว่าการจัดการ แหล่งระบายน้ำ เช่นนี้ ทำไมเมืองไทยยังจัดการไม่ได้ แล้วทำไมสหรัฐอเมริกาไม่มีพระมหากษัตริย์ ไม่ต้องมีแนวพระราชดำริที่ศักดิ์สิทธิ์ เขาก็จัดการได้ทั่วไปไม่ใช่เฉพาะ ในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ และการจัดการสำนักงาน ระบายน้ำแห่งนี้ สิ่งที่จะต้องประกอบก็คือ สวนสาธารณะหรือสวนป่าที่ให้ประชาชน ได้มาพักผ่อนหย่อนใจ ที่อเมริกานี้แม้จะนอกเวลาราชการ หรือในเวลาราชการ ก็ไม่มีป้ายปักไว้นะครับ ว่าเขตราชการประชาชนห้ามเข้าเนี่ยไม่มีครับ ทุกอย่างนี้เป็นสมบัติของประชาชน พื้นที่ของสำนักงาน ดูกว้างใหญ่ แต่ความกว้างใหญ่นี้ ก็เป็นประโยชน์ ที่ประชาชนจะได้รับด้วย สวนสาธารณะ ไม่เป็นเพียงแต่ อยู่ในเขต สำนักงานของราชการเท่านั้น แต่ในเขตชุมชน อื่นๆก็จะมีสวนสาธารณะ อย่างนี้อยู่ด้วย เพียงแต่ว่าถ้าเป็นหน่วยราชการ ที่เกี่ยวกับเรื่อง การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ก็จะมี การจัดการ เรื่อง สวนสาธารณะให้ประชาชน ท่านลอง เปรียบเทียบดูนะครับ สถานที่ของสำนักการระบายน้ำในประเทศไทย ซึ่งมีไม่มากนัก กับสิ่งที่ผมเห็นนี้ มีอยู่ทั่วไป ในเมืองลอสแองเจลิส ติดกับ ที่ทำการ จะเป็นแนวคลอง ของการระบายน้ำที่เรียกว่าฟลัดเวย์ และมี แก้มลิงขนาดใหญ่ จริงๆก็คือ การขุดบ่อน้ำ เพื่อเป็นที่พักน้ำนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นั้น คือ แหล่งพักน้ำ ที่ติดกับทางด่วน หมายเลข10มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ หลายที่ แม้ว่าวันนี้ บรรยากาศ จะอยู่ในยามเย็นนะครับ แต่ก็ยังเห็น ว่ามีประชาชน ยังมาออกกำลังกายเป็นปกติ พื้นที่กว้างใหญ่ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่าน ไปดูแหล่งน้ำ ริมขอบบ่อที่เป็นแก้มลิง มีการเลี้ยงแพะ ให้อยู่ ค่อนข้างเป็นอิสระนะครับ แต่อยู่นอกเขตบริเวณ ของสำนักงาน แต่สามารถจะ เดินไป รอบๆขอบบ่อหาอยู่หากินได้ นี่ก็เป็นเวลายามเย็นที่เจ้าหน้าที่ เข้ามาให้อาหาร ที่ตั้ง ของสำนักการระบายน้ำ อยู่ติดกับ แนวคลองระบายน้ำ ตอนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่ง ท่านจะเห็นนะครับ รั้วที่ปิดกั้น แนวคลองระบายน้ำ และในคลองนั้น ไม่มีน้ำอยู่เลยนะครับ แต่จะ เห็นประสิทธิภาพ ในช่วงของ ฝนตก หรือหิมะตก หรือน้ำละลาย หิมะละลาย ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการท่วมขัง ปัญหาใหญ่ของบ้านเราคือการลุกล้ำคูคลอง ที่นี่เขาทำรั้วเป็นสองชั้น ทั้งที่ติดอยู่กับชุมชนนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูแนวของคลอง และก็ ท่านจะเห็นว่าการจัดการ เรื่องคลองระบายน้ำ ซึ่งมีขนาดยาวมากทีเดียวนะครับ ในแต่ละเขตเมือง เขาสามารถ จัดการอย่างไรที่ทำให้ ชุมชนไม่สามารถจะลุกล้ำเข้ามาได้ แนวคลอง ระบายน้ำ ที่ติดอยู่กับชุมชน ท่านจะเห็นว่าการจัด คลองระบายน้ำที่ติดอยู่กับชุมชนนี้ ก็ไม่มีปัญหาเรื่อง การ ลุกล้ำแนวคูคลอง เพราะว่า เขาจะทำ รั้วกั้น สองชั้นนะครับ ชั้นแรก เป็นตะข่าย ที่ปิด กั้นสองฝั่งคลอง อีกชั้นหนึ่ง ห่างกันมาอีกประมาณ 6-7 เมตรนะครับ เขาก็จะกันพื้นที่ไว้ มีประตูปิดเรียบร้อย ไม่ให้มีการลุกล้ำ ไม่ได้หมายความว่าฝรั่ง เขาไม่ลุกล้ำนะครับ แต่ว่าการจัด ระเบียบเสียให้เรียบร้อยเช่นนี้ ก็ทำให้รัฐ ไม่ต้องมาทะเลาะ กับชาวบ้าน ซึ่งแนวคลองในบ้านเรา ในประเทศไทย ที่ผมเป็นผู้แทนราษฎร เวลาไปดูปัญหา ชาวบ้านลุกล้ำคูคลองนั้น น่าปวดหัวที่สุดเพราะเราไม่ได้จัดการเตรียมการไว้ล่วงหน้าเลย คลองลอด ใต้ถนน ทั้งถนนในหมู่บ้านและทางด่วนนะครับ วันนี้การจัดทำ คลองระบายน้ำหรือการแก้ปัญหาน้ำท่วม หรือที่เราเรียกว่า floodway นั้น ปัญหาใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ การมีพระมหากษัตริย์ และมี พระราชทานแนวพระราชดำริหรือไม่ แต่ปัญหาที่ สำคัญที่สุดก็คือ ระบบการบริหารรัฐที่มีประสิทธิภาพ และจะส่งผลให้เกิดระบบเศรษฐกิจที่มี ประสิทธิภาพ แน่นอนที่สุดครับ ตัวเงิน หรือที่เราเรียกว่าเศรษฐกิจดีการ มีเงินและการจัดการทรัพยากรที่เรียกว่างบประมาณ เพื่อประชาชนนั้น เป็นส่วนสำคัญที่สุดในสหรัฐอเมริกา ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการเก็บภาษี และการใช้ภาษีอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อประชาชน และประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบได้นั้น เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะทำให้เกิด การจัดการการระบายน้ำหรือการจัดชุมชนที่ดี ดังนั้นวันนี้ ผมให้ท่านเห็นบรรยากาศหลายอย่าง ในโอกาสในบรรยากาศที่ ตำรวจกำลังทำหน้าที่ปราบปรามประชาชนอย่างหนัก ที่ออกมาขับไล่คุณประยุทธ์ จนกระทั่งคลิปของเรา ถูกประท้วง ออก ไม่ได้ตามกำหนดเวลาผมเลยนำเรื่องสารคดีที่น่าสนใจ ของการใช้งบประมาณแผ่นดินหรือเงินภาษีอากรของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพและประชาชนมีส่วนร่วมได้จัดระบบ ให้การพัฒนาในสหรัฐอเมริกา ส่งผลให้ประชาชน อยู่สุขสบายครับ ปัญหาเรื่องน้ำท่วม ที่นี่ เกือบจะไม่มีเลยครับ โดยเฉพาะในช่วงฝนตกหนัก นะครับ ดังนั้นน่าจะเอาไปศึกษาดูนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้บ้านเมืองของเรา มีศักยภาพในการพัฒนา ประเทศพัฒนาสังคมเพื่อประชาชนครับ และพบกันใหม่นะครับ